แวะมาดูสองพี่น้องตอนนี้อยู่อย่างไร แวะมาโยนอาหารให้นิดๆหน่อยๆนะครับ มะลิกับพี่ กล้วย ไม่มีน้องให้เล่นด้วยครับตอนนี้สองเชือก อีกไม่นานอีกไม่นานนะฮะเดือนเดียวเท่านั้น เดือนเดียวเท่านั้นจ้า แวะมาโยนอาหารให้นะครับผมนิดๆหน่อยๆ เงียบเหงาครับผมเงียบเหงาไม่มีคนอยู่นะครับ น้องก็ไม่อยู่ เดือนเดียวเท่านั้นแหละครับแล้วครับผมเดี๋ยวน้องก็กลับมาแล้วนะครับ มะลิชอบแย่งเขาจริงมะลิ มันแย่งเอาไปเป็นของตัวเองหมดเลยมะลิดูฝั่งตัวเองก็มีกินนะ